Establish Device Uplink near Command Cavern เราจะต้องไปวางอุปกรณ์ไปวิ่งชนโฮโลแกรมกันที่เมือง Command Cavern นะคะ จะแนะนำให้ไปตรงจุดที่บนสุดแล้วกันสำหรับคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งสู้ระยะประชิดกับคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยเก่งมากหรือว่าไปคนเดียวนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะปลอดภัยกว่า แล้วก็ไป stage ที่สองเนี่ยค่อนข้างจะง่ายด้วย จุดที่ทรายให้เพื่อนๆมาลงนะคะ มันจะอยู่ตรงต้นไม้คู่นี้ วิ่งชนปุ๊บนะคะ เพื่อนๆวิ่งข้ามน้ำไปได้เลย ข้ามถนนไปก่อนนะคะ แล้วก็จะต้องวิ่งผ่านลำธารนิดนึง แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะคะ
Really, really into finding old I O personnel files.
ทรายไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษอันนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น เวนเจอร์ หรือเปล่า แต่ทุกคนจะเรียกอะไรก็ตามที่มันสามารถทำให้เราบินได้อะค่ะ ว่าท่อลมไม่ว่ามันจะมีลักษณะเป็นท่อหรือไม่ใช่ท่อก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่ามาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็บินลงไปได้เลย จะเก็บของหรือไม่เก็บของก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าลงไปแล้วมันจะเจอตู้เซิร์ฟเวอร์หรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะคะกด search นะคะ กด search แล้วก็อย่าไปกดบวกนะคะ ก็กดไออันที่มันเป็นลูกศรหมุนไปทางขวาค่ะ กด next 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 ไปเรื่อยๆ ก็จะผ่าน quest แบบนี้ค่ะ
Judging by what I'm seeing, they're looking at the same data.
Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Wallet หรือ Prompt Pay และถ้าเกิดใครอยากจะสมัครสมาชิกช่องก็สามารถทำได้โดยเลเวลพลังใจนะคะ ตกเพียงวันละ หนึ่งบาทกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ